อ่าเด็กๆนะ มาดูกันต่อเดี๋ยวลูกในหัวข้อสุดท้ายแล้วนั่นเองก่อนที่เราจะไปตรุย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 ตุยตุยดูนะลูกนะตรุยโจทย์ฉบับจริงนั่นเองนะให้เด็กขาสาระสุดท้ายที่ข้อสอบ O-NET ออกนะลูกนะในสาระของการใช้ภาษาไทยนะลูกนะก็คือสาระของการฟังการดูแล้วก็การพูดนั่นเองเนาะแน่นอนเรามีการอ่านไปแล้วเป็นการรับสารการเขียนไปแล้วเป็นการส่งสารสาระต่อไปเป็นการแบบฟังก็คือรับสารดูก็รับสารแต่เป็นการพูดด้วยมีการส่งสารดังนั้นสาระสุดท้ายสาระนี้ง่ายมากๆให้เด็กขาเป็นสาระที่แจกคะแนนนะคะฟังพี่นะสาระนี้เป็นสาระแจกคะแนนพวกเรานะคะลูกเป็นสาระที่ง่ายมากๆพี่คะเราทำโจทย์ยังไงเนื้อหาออกอะไรบ้างแทบจะแบบ แทบจะแบบสรุปได้ง่ายๆมากเลยค่ะเด็กขาวิธีการทำโจทย์แนวนี้ก็ง่ายมากๆเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูกันเลยให้เด็กขาสำหรับข้อสอบแนวการฟังการดูและการพูดมาดูภาพรวมกันก่อนก่อนที่จะไปฝึกทำโจทย์กันแล้วก็ดูเทคนิคในการทำเนาะนะฮะข้อสอบแนวนี้ค่ะเด็กขาก่อนที่เราจะทำข้อสอบแนวนี้นักเรียนต้องรู้ไว้ว่าเราจะทำข้อสอบแนวนี้ได้ต้องคิดว่าว่าตัวเองเป็นคนดีต้องนึกเสมอว่าเราเป็นคนดีตอนทำข้อสอบข้อนี้ลูกนะแนวนี้เนาะถ้าเราทำไมเอ่ยตอบไปตามใจคิดเราแน่นอนเราไม่ได้คะแนนต้องคิดว่าเราเป็นคนดีตอนทำข้อสอบเช่นไปคุยกับคุณครูโจทย์ถามว่านักเรียนต้องคุยกับคุณครูยังไงลูกนะครูขาส่งการบ้านหน่อยเด้ได้ไหมไม่ได้คุณครูส่งการบ้านที่ไหนไม่ได้ต้องพูดว่ายังไงเอ่ยคุณครูครับเนี่ยน้องพับมานะคะคุณครูครับนะคะการบ้านชิ้นนี้ต้องส่งที่ ตะกร้าหรือว่าต้องส่งที่ชั้นไหนเหรอครับอย่างเงี้ยนะเป็นคำที่ดูสุภาพขึ้นมาเลยเราพูดกับคุณครูต้องทำไมเอ่ยใช้ภาษาให้เหมาะกับบุคคลกาละแล้วก็เทศะนั่นเองไม่ใช่มาโคโคการบ้านเนี่ยทำกี่หน้าอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องมีคำลงท้ายด้วยพูดกับผู้ใหญ่นู่นนะหนูลองเอาคำไหนไปพูดกับแม่ได้แม่แม่กินอะไรกินข้าวไหมกินเด็กกินเด็กอย่างเงี้ยแม่ตีเลยนะแม่ไม่เร็วฟาดเลยนะคะนะคะใช่นะให้เด็กขาดังนั้นเนี่ยต้องใช้เซนส์คนดีเราเป็นคนดีปุ๊บได้คะแนนเลยนะคะลูกนะเห็นไหมถึงแม้ว่าชีวิตจริงเราจะไม่ใช่ชีวิตจริงพี่เจอบ่อยมากเด็กเดินมาเอ้ยโคกันบ้านเยอะป้าวันนี้แล้ว นั่นเนี่ยอย่างงงพี่ยังงงเลยนะคะคิดว่ามันเป็นแม่ฉันนะลูกนะนึกนึกว่ามันเป็นพ่อฉันเป็นแม่ฉันเดินมาสั่งกันบ้านเยอะๆนะวันนี้งานผมเยอะแล้วก็ไปนั่ง <laughs> งงเลยนะคะเด็กสมัยนี้นะให้เด็กขาดังนั้นแล้วข้อสอบแนวนี้มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่การฟังแล้วก็การดูก่อนเลยการฟังและการดูข้อสอบมีอะไรบ้างมาอีกแล้วลูกแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น เด็กๆขาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นการอ่านให้อ่านแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นการเขียนให้เขียนแสดงความคิดเห็นและการฟังการดูการพูดก็ให้แยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านจากสื่อที่อ่านนะให้เด็กขาจากภาพที่ได้ดูจากสื่อที่ได้อ่านจากคำโฆษณาต่างๆให้แยกว่าไหนเป็นข้อเท็จจริงอันไหนเป็นข้อคิดเห็นอาจจะมีภาพมาให้เราดู เป็นภาพพี่อย่างเงี้ยสวยๆให้หนูบอกนะนะให้แยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นจากช้อยหรือจากบทพูดของเขาโจทย์ก็จะเปลี่ยนง่ายๆจากข้อสอบที่ถามว่าบทอ่านต่อไปนี้ข้อใดเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงก็จะเปลี่ยนโจทย์ใหม่ บทพูดในข้อใดต่อไปนี้บทไหนเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นเห็นไหมง่ายมากเห็นไหมคะเด็กขาดังนั้นเขาจะแบบทำไมเอ่ยเอาบทบทพูดต่างๆมาให้เราได้มาลองวิเคราะห์กันใช้หลักการทำเดียวแบบเดียวกันกับการอ่านเลยลูกอันนี้โอเคไหมโอเคต่อไปลูก การฟังกับการดูยังไม่หมดอีกข้อหนึ่งการฟังกับการดูยังมีอีกข้อหนึ่งคือให้เราหาข้อคิดจากการฟังและการดูแต่ไม่ให้เรามานั่งฟังนั่งดูแบบฟัง listening ใส่หูฟังในห้องสอบนะลูกนะไม่มีเขาจะยกประกาศมา ยกอะไรอีกลูกนะยกบทพูดสนทนามา เป็นแบบคนสองคนคุยกันคุณหญิงคุณต้อยคุณแตงคุณเงาะคุณมังคุดคุยกันเฮ้ยแกอย่างเงี้ยคุยกันคุยกันแล้วก็ให้เรามาทำไมเอ่ยหาข้อคิดจากเรื่องที่เขาคุยกันบางทีอันนี้อาจจะโยงไปถึงเรื่องของสำนวนด้วยข้อสอบแนวนี้อาจจะโยงไปถึงสำนวนได้ว่าเอ้ยจากบทพูดเนี่ยบทสนทนาเนี้ยตรงกับสำนวนอะไรโยงไปถึงสำนวนด้วยนะฮะมันจะทำไมเอ่ยเป็นการประยุกต์ข้อสอบจากการฟังการดูการพูดโยงไปถึงเรื่องหลักภาษาด้วยเรื่องสำนวนไทยดังนั้นนะฮะอันนี้ก็คือจะต้องอ่านแล้วก็หาข้อคิดหาแนวคิดที่บทสนทนานั้นต้องการนำเสนอออกมานั่นเองนี่คือข้อสอบแนวการฟังและการดูลูกต่อไปอีกสองแบบลูกเป็นข้อสอบแนวการพูด ข้อสอบแนวการพูดตรงไหนหลบเสียงแปลว่าเน้นนะลูกนะข้อสอบแนวการพูดมีอีกสองแบบแบบต่อไปลูกนะเป็นการพูดในโอกาสต่างๆข้อสอบแนวการพูดในในในโอกาสต่างๆเช่นการพูดแนะนำตัว เราจะแนะนำตัวอย่างไรนะลูกนะจะแนะนำตัวอย่างไรให้ดีเดินมาถึงหน้าห้องสวัสดีเพื่อนๆผมชื่อติตี ชอบเล่นเกมแบบแบวๆสนุกสนุกนะคะใครที่ชอบเล่นเกม add ไลน์มันเลยจ้า อย่างเงี้ยนะเป็นการพูดที่ไม่มีสาระนะลูกนะการพูดแนะนำตัวควรจะทำให้ทำไมเอ่ยถ้าเป็นทางการเด็กๆขาบางคนพี่คะก็หนูแนะนำตัวอย่างเงี้ยนี่ฉันบอกแล้วว่าให้ sense ความเป็นคนอะไรลูกคนดี ให้ sense ใช้ sense คนดีในการทำข้อสอบแนะนำตัวก็ต้องทางการนิดนึงสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมชื่อติตีผมมีความฝันนะครับที่จะเป็นหมอในอนาคตผมจึงตั้งใจเรียนเป็นอย่างมากและผมก็มีความเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นขอบคุณครับแล้วก็เดินกลับไปเห็นไหมลูกนี่คือข้อสอบแนวการพูดเห็นนะเราต้องใช้ทำไมเอ่ยใช้ความเป็นคนดีในการทำข้อสอบดูจะแบบ สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคนแบลแบลดูชื่อติตีชอบแต่งหน้าน้องว่าเป็นสกอยเดินออกนอกบ้านทาหน้าขาวๆเทาๆแล้วเดินไปทาปากแดงๆเจ๊แล้วก็เดินเล่นสนุกมากแบลแบลชอบกระโดดโลดเต้นหนังยางกับเพื่อนอย่างเงี้ยไม่มีสาระลูกการพูดที่ดีต้องมีสาระในการพูดด้วยนะฮะเด็กขานี่คือข้อสอบการพูดในโอกาสต่างๆนอกเหนือจากนี้แล้วยังมีทั้งการพูดอภิปรายการพูดอะไรลูกนะการพูด โต้วาที การพูดอะไรเอ่ย การพูดเอ่อกับญาติผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ต่างๆ พวกนี้จัดเป็นการพูดในโอกาสต่างๆหมดเลย หลักสำคัญในการทำโจทย์แนวนี้คือ หนึ่ง พูดดี หนึ่ง พูดดีและ สอง กินใจนะคะเด็กขาพูดดี พูดได้กินใจ และที่สำคัญเลยต้องเหมาะกับกาละเทศะแล้วก็บุคคล เหมาะกับกาละคือเหมาะกับเวลา เหมาะกับเทศะคือเหมาะกับสถานที่อยู่ในวัดในวาจะไม่พูดแบบคำหยาบอย่างก็คงไม่ได้ เหมาะกับบุคคล คุยกับครูบาอาจารย์ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าเราจะพูดอีกแบบหนึ่งในชีวิตจริง แต่เราต้องเป็นคนดีนะตอนเราพูดในข้อสอบ ก็ต้องทำไมเอ่ยเลือกคำให้เหมาะสมนะลูกนะ ไม่ใช่ทำไมเอ่ยใช้คำที่แบบว่าหยาบคายดูเป็นอะไรเอ่ยนะ ดูเป็นแบบเด็กเด็กแบบนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ต้องนึกว่าเราเป็นคนดีตอนทำข้อสอบเข้าใจไหมลูกนะคะและสุดท้ายเลย ที่ข้อสอบออกเยอะมากๆ ออกปีละสองข้อ ข้อสองข้อสามข้อเลยนะคะลูกนะ คือเรื่องของการพูดโน้มน้าวใจ พูดโน้มน้าวใจคืออะไรโน้มน้าวแปลว่าทำให้คล้อยตาม ดังนั้นการพูดแบบนี้เป็นการพูดทำให้ผู้ฟังคล้อยตาม อยากจะเชื่อตาม อยากจะทำตาม ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการโฆษณา เห็นไหมโฆษณา การโน้มน้าวใจในข้อสอบ O-NET ม สาม มักจะเป็นการโน้มน้าวใจโดยยึดเหตุผลเป็นหลัก โน้มน้าวใจแบบไหนมีเหตุผลสังเกตจากคำเชื่อมที่เป็นการบอกเหตุผล เช่น เพราะ จึงดังนั้นเห็นไหมคะเป็นการบอกเหตุผล ถ้าไม่มีแล้วข้อสอบถามเรื่องการใช้เหตุผลในการโน้มน้าวใจ ให้หนูลองแอปเติม แอปเติมอะไร จดลงไปแอปเติมเพราะจึงดังนั้นลงไปที่ต้นประโยคหรือกลางประโยค ดูซิว่ามันเป็นเหตุผลไหม ถ้าข้อความนั้นเติมได้แสดงว่ามันเป็นเหตุผลกัน เป็นเหตุผลที่เขาใช้นำมาอ้างเพื่อโน้มน้าวใจนั่นเองนะคะเด็กขา ข้อสอบเรื่องการโน้มน้าวใจอาจมีเรื่องการโฆษณามาอยู่ด้วยนะคะเด็กขา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูให้ออก โจทย์จะถามเรื่องโฆษณาชวนเชื่อ ก็ต้องแยกให้ได้ พวกนี้แหละคือข้อสอบแนวการฟังการดูและการพูด เราต้องจำแนกข้อเท็จจริงข้อเห็นจากสื่อต่างๆ หาข้อคิดจากเรื่องที่เราได้ฟังแล้วก็ดู เรื่องของการพูดในโอกาสต่างๆนะให้เด็กเนาะ พูดแนะนำตัวพูดกล่าวนำอภิปราย พูดเป็นพิธีกรเปิดงานต้องพูดอย่างไรนะให้เด็กค่ะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราได้ฝึกฝนทำกันในชั้นเรียนไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นพี่จะนำความรู้เหล่านี้มาทำไมเอ่ย มานำเสนอนะลูกนะ ในตอนที่เราทำข้อสอบอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าเจอข้อสอบแนวนี้ปุ๊บตัดช้อยยังไง แล้วตอบอะไรดี อันเนี้ยจะเร็วสุด ต้องดูว่าข้อสอบมันออกประมาณไหน เราจะได้คาดการณ์ปีของเราได้ว่าปีของเราจะออกอย่างไรนั่นเองนะคะเด็กขา ดังนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากเกินไป เป็นข้อสอบแจกคะแนนฟังพี่ไว้ หลักสำคัญเลยคือใช้เซนส์ความเป็นคนดีในการทำข้อสอบนั่นเอง ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เราไปตะลุยโจทย์กันในม้วนสุดท้ายของบทที่สามกันเลยจ้า